สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้อุณหภูมิกรมอุตุเขาบอกว่าอยู่ที่ 34 องศาร้อนตับแตกคือ มันไม่ใช่ วันนี้ปกิณกะพระเครื่องเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินนะครับว่า เกจิคณาจารย์ที่โด่งดังในยุคนั้นก็มีหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีใช่ไหมครับแต่ประวัติความเป็นมาของแต่ละท่านเราก็ไม่รู้เราเพียงแต่ว่าอยากจะได้เสาะแสวงหาวัตถุมงคลอันมีค่าของหลวงปู่ สิ่งสำคัญก็คือว่าก่อนที่เราจะไปหาใช่ไหมครับเราก็ต้องนี่ลูกชาย <laughs> นี่คือเจ้าปังปัง เราก็ต้องไปรู้จักกับ ประวัติความเป็นมาของท่านว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะและเราจะได้รู้ว่ากิตติศักดิ์ความเก่งของท่านเป็นอย่างไร ก่อนจะไป เพื่อนๆรู้จักนี้ไหม นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษา เหรียญเนื้อโลหะทองแดงนี่คือเหรียญรูใช่ไหม2465ใช่ไหมเพื่อนๆต้องมีเหรียญอย่างนี้เอาไว้ฝึกส่องใช่ไหมครับดูการเปลี่ยนแปลงดูกายภาพ ไอ้นี่เนี่ยเราจะเรียกว่าเหรียญที่งมได้ก็ได้เพราะว่าเป็นเหรียญสภาพน้ำเขาเรียกว่าเหรียญสภาพจมน้ำแต่ว่าเราจะเอาไว้ศึกษาดูเนื้อหาความเปลี่ยนแปลงนะครับนี่เพื่อนๆ ต้องมีนะของมันต้องมี แล้ว อีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำ เพื่อนๆรู้จักไหม นี่คืออะไร นี่คือ ตัวอย่างที่เราจะเอาไว้ใช้ในการศึกษาการงอก นะครับนี่คือเขาเรียกว่าหิน พระศิวลีใช่ไหมหินพระศิวลีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หินข้าวเกรียบฤาษีใช่ไหม เดิมทีเนี่ย เราไม่มีความรู้ใช่ไหมว่าพระเครื่องพระสมเด็จนะทำไมมันถึงจะมีการงอกมีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับคือตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วว่ากันนะว่า เป็นหนึ่งในมวลสารสำคัญที่ใช้ ผสมในผงสร้างพระสมเด็จ นะครับ อ่ะ แล้วเราจะไปเข้าถึงเรื่องหลวงพ่อจงพุทธสโลนะครับ วัดหน้าต่างนอก ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อจง แหมผมอ่านให้ฟังนะแล้วเพื่อนๆก็จะได้เพลินๆมันเหมือนกับบอดแคสต์เนี่ยนะครับ หลวงพ่อจงพุทธสโลวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยา ในคราวเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนั้นผู้คนพากันหวาดวิตกหวาดกลัวจากภัยสงครามเป็นอันมากต่างก็วิ่งเข้าหาของดีของศักดิ์สิทธิ์จาก พระสงฆ์เกจิอาจารย์เป็นการใหญ่ในบรรดาเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิตเข้มข้นขึงขังและก็โด่งดังนั้น ก็มีด้วยกัน4รูปที่เป็นที่รู้จักของ ประชาชนคนทั่วไป4รูปนี้ที่ผู้คนพูดกันติดปากคนไทยในยุคสมัยนั้นก็คือจาดจงคงอีอันหมายถึงหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมและหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ซึ่งทั้งสี่ท่านนี้ก็เป็นที่พึ่งของประชาชนในยามทุกเข็นทั่วไปเหมือนกับยุคนี้แหละครับยุคนี้คือยุคที่ทุกเข็นเพราะฉะนั้นต้องหาของดีติดตัวเอาไว้ใช้ จริงๆวันนี้จึงใคร่จะขอนำเสนอประวัติ1ใน4คณาจารย์ที่ปลุกเสกภาพประเจียดในครั้งสงครามโลกครั้งที่สองอันลือลั่นทั่วประเทศมาเล่าให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกคนพันเอ็กได้ฟัง1ใน4ที่จะมาเอ่ยถึงนั้นก็คือหลวงพ่อจงพุทธสโล หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนั่นเอง ประวัติความเป็นมาเมื่อครั้งยังเป็นเด็กนั้นหลวงพ่อจงได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกจวบจนกระทั่ง มีอายุที่สามารถบรรพชาเป็นสามเณรได้แล้วก็ได้บวชไปจนถึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุในกาลต่อมา กล่าวกันว่าหลวงพ่อจงท่านเป็นพระที่มีเมตตาต่อเด็กๆเป็นอันมาก ชอบที่จะนำขนมอาหารผลไม้ไปให้พวกเด็กๆที่รักการเรียน หลวงพ่อท่านเคยดำริไว้ว่า ครูสมัยก่อนเนี่ยนะชอบสอนเด็กด้วยการบังคับโดยการตีโดยใช้ไม้เรียว แต่อาตมาบอกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยอาตมาไม่ชอบลงโทษเด็กพูดกับเขาดีๆเด็กจะเป็นคนว่านอนสอนง่ายเองนี่คือปฏิปทาที่หลวงพ่อจงท่านมีต่อเยาวชนในยุคนั้นนะยุคสงครามโลก ตระกูลของหลวงพ่อจงนั้นเป็นชาวไร่ชาวนามาตั้งแต่กำเนิด ชีวิตใน เหมือนกับลูกชาวนาทั่วไปนั่นแหละที่ต้องเกิดมาแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้บังเกิดเกล้าในการทำไร่ไถนา แต่เมื่อตอนยังเป็นเด็กเล็กๆนั้นสุขภาพของหลวงพ่อจงไม่ดีเลยมักจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เป็นประจำแถมมีอาการในตาฝ้าฟางมองอะไรไม่เห็นไม่ถนัด มีผู้ใหญ่บางท่านเล่าให้ฟังว่า แม้กระทั่งจะไปดูหนังดูละครนะหรือดูลิเกตามเทศกาลงานวัดใดๆก็ต้องมีคนอาสาจูงมือให้หลวงพ่อจงนะเดินไปงานและไปนั่งประจำที่ไม่ให้หลวงพ่อจงไปไหนมาไหนตามลำพังครั้นต่อมา เมื่ออาการกำเริบหนักก็ไม่มีใครจูงหลวงพ่อไปเที่ยวงานวัดได้ก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ที่ต้องเฝ้าบ้านจวบจนเมื่อปี 2436 หลวงพ่อจงมีอายุ ครบอุปสมบท โยมพ่อโยมแม่จึงพากันจัดอุปสมบทให้ท่านณพัทธสีมาวัดหน้าต่างนอก โดยมีพระอุปชาสุนนะครับหลวงพ่อสุนเจ้าอาวาสวัดบางปะหมอเป็นพระอุปชาจารย์มีพระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกและพระอาจารย์โพเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างในเป็นคู่พระกรรมวาจานุสาวนาจารย์ หลังจากเมื่ออุปสมบทแล้วหลวงพ่อจงได้รับฉายาว่า พุทธสโล และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหน้าต่างใน นับตั้งแต่อุปสมบทแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมทั้งโรคตาฝ้าฟางของหลวงพ่อจงได้หายวับ ไปอย่างอัศจรรย์ หลวงพ่อกลับมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์เป็นสุขยิ่งในเพศบรรพชิต ดุจดังเป็นนิมิตให้ทราบว่าหลวงพ่อจะต้องถือครองผ้ากาวสาวพัดไปตลอดชีวิตสมดังพุทธภาษิตที่ว่าสาธุโข บัมพ พัชชา แปลว่าการบรรพชายังประโยชน์ให้สำเร็จ ฉะนั้นในชีวิตพรหมจรรย์ระยะต้นๆของหลวงพ่อจงจะเริ่มต้นโดยการศึกษาอักขระเลขยันต์ในสมัยนั้นการศึกษามีทั้งภาษาไทยและภาษาขอมซึ่งจะต้องไปศึกษาที่สำนักพระอาจารย์โพ วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจงได้ ศึกษาอย่างแตกฉานและมีความเชี่ยวชาญทั้งอักษรไทยขอมบาลี จวบจนกระทั่ง หลวงพ่อพระอาจารย์โพได้ ถ่ายทอด วิชาการต่างๆให้หลวงพ่อจงจนหมดสิ้น ว่ากันว่ามีผู้สืบทราบกันมาว่าหลวงพระอาจารย์โพซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกนั้นเดิมท่านเป็นผู้ ทรงวิทยาคมมีชื่อเสียง และการที่หลวงพ่อจงได้ศึกษาเล่าเรียนและได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมต่างๆจากพระอาจารย์โพจนหมดสิ้นนั้นจึงทำให้ วิชาอาคมของ อาจารย์พระหลวงพ่อจงแก่กล้าและก็สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อจงในการต่อมา นับจากนี้หลังจากที่ท่านได้เรียนวิชาจากพระอาจารย์โพจนหมดสิ้นแล้วหลวงพ่อจงก็ยังได้วิริยะอุตสาหะไปฝากตัว เพื่อเรียนวิชากรรมฐานในสำนักของหลวงพ่อปั้น วัดพิกุลอีกด้วย วิชากรรมฐานนี้เป็นวิชาเอกที่หลวงพ่อจงได้ศึกษาและใช้ฝึกปฏิบัติอยู่เป็นนิจศีลจนได้ชื่อว่าหลวงพ่อจงเป็นมหาเถระฝ่ายอรัญญวาสีที่สำคัญของพุทธศาสนาอีกรูปหนึ่งเทียว เนื่องจากหลวงพ่อจงท่านนิยมการเจริญอสุภกรรมฐานและยึดถือซากศพหรือโครงกระดูกเป็นอารมณ์ดังนั้น ในสมัยที่หลวงพ่อจงท่านยังมีชีวิตอยู่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยไปนมัสการท่าน ต่างก็ได้พบเห็น โครงกระดูกในสภาพที่ยืน พิงประตูอยู่หลายๆท่านที่ไม่เคยไปก็จะประสบกับความวิตกหวาดกลัวเพราะว่าเห็นแล้ว ขนลุก ฝันหนีดีฝ่อไปเลยนะครับ หลายๆท่านก็คงสงสัยว่าทำไมหลวงพ่อจงจึงได้ชอบ จึงได้อะไรนะมีรสนิยมในการเพ่งอสุภกรรมฐานทั้งนี้หลวงพ่อจงก็ได้บอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะมันเป็น รูปจำลองของสังขารเป็นเครื่องกล่อมเกลาอารมณ์เป็นที่ยึดเกาะเพื่อเจริญ กรรมฐาน ใจของท่านจะสงบได้อย่างเร็วและบังเกิดสมาธิเมื่อท่าน พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ก็แสดงว่าจริตของหลวงพ่อจงนี้ถูกติดอสุภกรรมฐานใช่ไหม ดังนั้น จึงเป็นเหตุที่ทำให้สมาธิจิตของหลวงพ่อ มีความเข้มขังแล้วก็มีการรวบรวมสมาธิได้อย่างแน่วแน่ เหตุนี้เองจึงทำให้พลังจิตที่เรียกว่าจิตตานุภาพของหลวงพ่อจงนั้นแรงกล้าและก่อให้เกิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อได้ประสิทธิ์ประสาทในวัตถุมงคลของท่าน ในระหว่างที่หลวงพ่อจงท่านอุปสมบทใหม่ๆนั้นท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหน้าต่างในและการต่อมาพระอาจารย์อินที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกได้ลาสิกขาบท ประชาชนในละแวกนั้นและคณะสงฆ์จึงได้ ร่วมกันไปนิมนต์หลวงพ่อจงให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกเป็นเจ้าอาวาสสืบแทนจากพระอาจารย์อินที่ได้ลาสิกขาบทในปี 2450 เหตุการณ์ที่ทำให้หลวงพ่อจงมีชื่อเสียงเป็นที่แพร่หลายก็เมื่อคราวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มีกำลังทหาร จำนวนมากใช่ไหมครับที่ต้องเข็นต้องประหัตประหารกันหลายฝ่ายก็ เข้ามา หาเกจิอาจารย์ที่เพื่อขอของดีเครื่องรางของขลังไว้ใช้ จึง ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อจงเนี่ย ปรากฏเป็นที่เลื่องระบือ แก่สานุศิษย์ในยุคนั้น จวบจนกระทั่งในปี 2483 ได้เกิดสงครามอินโดจีนขึ้น เกียรติคุณของหลวงพ่อจงได้ลือเรื่องไปทั่วประเทศเพราะว่าได้จัดร่วมกันจัดทำเสื้อแดงลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสกด้วยวิทยาคมแจกจ่ายให้กับข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนทั่วไปโดยอำนาจจิตานุภาพอันทรงพลังของหลวงพ่อจงนั้นได้ดลบันดาลให้ผู้ที่สวมใส่เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย สร้างความอัศจรรย์แก่ ขวัญทหารและตำรวจที่กล้าหาญในการศึกสงครามครั้งนั้น นับว่าหลวงพ่อจงได้มีส่วนในการบำรุงขวัญกำลังใจของตำรวจทหารในยุคนั้นอยู่ไม่ใช่น้อย หลวงพ่อจงท่านเป็นพระอาจารย์ที่ยึดมั่นในพรหมวิหารธรรมขึ้นชื่อว่า มีกิจนิมนต์แล้วท่านจะต้องไปสังเคราะห์ให้กับผู้ที่มานิมนต์ให้สำเร็จเป็นผลทุกรายไปไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลจะยากหรือง่ายแค่ไหนท่านก็ไปเมื่อกล่าวถึงวิทยาคมหลวงพ่อจงนั้นเท่าที่ทราบมีอยู่สามสาขาวิชาคือ 1. วิชาอาคมทางด้านคงกระพันชาตรี 2. วิชาอาคมทางด้านเมตตา มหานิยมและ 3. วิชาอาคมทางด้านการทำมนต์การปลุกเสกน้ำมนต์ ในบรรดาวิทยาคมทั้ง3สาขานั้นพอจะมาประมวลได้ว่า วิทยาคมทางด้านเมตตามหานิยมนี้ได้รับการยอมรับเป็นที่เลื่องลือมากกว่าสาขาอื่นเนื่องจากหลวงพ่อจงท่านได้เฝ้าสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั้งหลายให้มีจิตเมตตาต่อกันและกันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอยู่เป็นนิจ ก็แสดงให้เห็นว่า ท่าน นอกจากจะเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งทางกายแก่ประชาชนทั่วไปแทนที่จะมุ่งให้ทุกคนยึดถือในวัตถุมงคลของอาจารย์เหมือนเช่น ท่านอื่นๆแต่หลวงพ่อจงท่านกลับสอนให้ทุกคนยึดถือในการกระทำสร้างคุณประโยชน์จากคำสอนของท่าน หลวงพ่อจงมองว่ามนุษย์ทุกคนทุกชั้น ต่างมีความเท่าเทียมกันโดยสภาพแห่งมนุษย์แล้วจะไม่มีชนชั้นวรรณะท่านต้อนรับปราศัยด้วยจิตและวาจาเป็นเครื่องต้อนรับอย่างเดียวกันไม่มีการนั่งเก้าอี้หรือลาดพรมปูเสื่อเพื่อรองรับ ท่านผู้ใดที่จะมาเยี่ยมท่านในกุฏิทุกคนเท่าเทียมกันเมื่อหลวงพ่อเปิดกุฏิ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าออกได้ตลอดเวลาหลายคนเคยปรารภว่ามานมัสการหลวงพ่อแล้วน่าเลื่อมใสจริงๆท่านเป็นพระแท้ พระแท้จริงๆไม่มียศไม่มีเกียรติไม่มีอามิสใดๆท่านเป็นพระบรรพชิตที่เหมาะสมแก่คนทุกชั้นไม่มีคำว่าขนาดเราไปหาท่านแล้วเข้าไม่ถึงโดยเด็ดขาดทั้งนี้เพราะหลวงพ่อจงท่านทรงคุณธรรมสำคัญอยู่3ประการก็คือ 1. เมตตากรุณาหลวงพ่อไม่เพียงแต่สอนให้ผู้อื่นมีความเมตตากรุณาต่อตนเองและต่อเพื่อนเท่านั้นแต่หลวงพ่อเองก็ยังมีความเมตตากรุณาประจำใจอย่างสมบูรณ์ท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับผู้คนทุกคนไม่เคยเห็นท่านแสดงท่าทีโกรธเคืองต่อผู้ใดไม่ว่าเวลาใดก็ตามใครจะไปหาท่าน ต้องการสิ่งใดท่านก็จะรับทำด้วยความเต็มใจและอย่างว่องไว บางครั้ง มีแขกมาหาท่านในเวลาที่ท่านจำวัดแล้วแต่หลวงพ่อก็ยังรีบกุลีกุจอมาจากที่จำวัดเพื่อมาสงเคราะห์ประโยชน์แก่แขกที่มา อธิวาทนขันติ หลวงพ่อรับแขกอยู่ตลอดเวลาทุกเมื่อเชื่อวันและอดทนต่อความเมื่อยล้าไม่เคยแสดงออกถึงความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าให้กับแขกได้พบเห็น และเมื่อคราวที่หลวงพ่อท่านอาพาธหนักในวัยชราท่านก็ไม่เคยร้องครวญครางหรือร้องเจ็บปวดแต่อย่างใดจวบจนวาระสุดท้าย ปริจจาคะ หลวงพ่อจงท่านบริจาคของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าของสิ่งใดก็ตามใครจะขออะไรหรือแม้กระทั่งย่ามที่ท่านถืออยู่ท่านก็ยินดีมอบให้ด้วยใจ บริสุทธิ์ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาคุณธรรม3ประการนี้เป็นวิหารธรรมที่หลวงพ่อจงท่านสั่งสมมาชั่วชีวิตของท่านปฏิปทาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงนะเห็นไหมมันน่าเคารพใช่ไหมพระแท้ก็คือ พระที่สอนให้คนประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอยู่ในจารีตประเพณีที่ดีงามนะโอเควันนี้ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะปฏิปทาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเพื่อนๆได้ฟังแล้วนะก็จะรู้ซึ้งถึง พลังด้านบวกแล้วจะนึกถึงแค่นึกถึงท่านท่านก็จะมาหาจะมาช่วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่เพื่อนๆคนพันเอ็กอ้าว มาเราก็มาตั้งจิตถึงหลวงพ่อจงกันหน่อยนะครับ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้กุศลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้ด้วยกันกับฉันเถิดสาธุ โอ้ยท่านโก ปฏิปทาของหลวงพ่อจงขนาดนี้จะมาถามว่าหลวงพ่อท่านดีไหม นะ ก็ลองคิดกันเอาเองนะ นะแล้ว ก็ รับศีลรับพรนะอภิวาทนาศีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโรวัฒนติ อายุวันโนสุขังพระรังสาธุหาพระแท้ให้ได้นะ แล้วก็เอามาเสริมบุญเสริมบารมีตัวเอง แขวนพระวัตถุมงคลน่ะหลวงปู่ดูก็บอกแขวนวัตถุมงคลเนี่ยดีกว่าแขวนอัปมงคลรู้เปล่าใช่ไหมมีของดีติดตัวยังไงยังไงก็อุ่นใจครับสวัสดีครับ